นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรี คือหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC มีโรงงานตั้งอยู่กว่า 800 โรงงาน พนักงานหมุนเวียนนับแสนคน นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรีดำเนินงานภายใต้แนวคิด การพัฒนานิคมอุตสาหกรรมสู่ความเป็นเมืองที่สมบูรณ์แบบ ไม่เพียงแต่มุ่งมั่นในการหาทำเลที่ดีสำหรับการดำเนินธุรกิจเท่านั้น แต่ยังคำนึงถึงความพร้อมในการจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกและสาธารณูปโภคครบครันแก่นักลงทุนและพนักงาน ภายในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้มีถนนที่สร้างตามระบบมาตรฐานสากล มีระบบสาธารณูปโภคและระบบบำบัดน้ำเสียที่ได้มาตรฐาน บริษัทอมตะวอเตอร์จำกัดเป็นบริษัทย่อยในกลุ่มบริษัทอมตะจัดตั้งขึ้นเพื่อดำเนินธุรกิจจัดการแหล่งน้ำเพื่อผลิตและส่งจ่ายน้ำประปา น้ำดิบ และดูแลระบบบำบัดส่วนกลางให้กับผู้ประกอบการภายในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ บริษัทตระหนักในความรับผิดชอบต่อสังคม จึงมีนโยบายในการนำน้ำเสียหลังผ่านการบำบัดแล้ว มาใช้รดน้ำต้นไม้สำหรับพื้นที่สีเขียวภายในนิคม ทั้งนี้เพื่อการพัฒนาและบริหารทรัพยากรน้ำภายในนิคมอุตสาหกรรม มีความมั่นคงและต่อเนื่อง ตลอดจนสามารถตอบสนองความต้องการใช้น้ำของผู้ประกอบการ ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ที่นี่เป็นสถานี บำบัดน้ำเสียแล้วก็การบริหารจัดการน้ำเสีย
อืม
ของนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรีครับ
ครับ
จริงๆนิคมมันใหญ่มาก
ครับ
นะฮะเราก็จะแบ่งพื้นที่แล้วก็จะ มีโรงบำบัดน้ำเสียแล้วก็การบริหารจัดการน้ำทั้ง
อืม
การรีไซเคิลน้ำกลับมาใช้ใหม่เนี่ยเป็นจุดๆซึ่งในนิคมอมตะซิตี้ชลบุรีที่นี่เนี่ยมีอยู่ประมาณ4แห่งก็มีระบบเหมือนกัน
ครับ อืม อ่า อืม
กับตรงนี้ก็คือเราจะมีการ ดูแลเรื่องประสิทธิภาพในการจัดการน้ำเสีย
ครับ
นะแล้วก็การใช้น้ำในเรื่องของการลดพื้นที่สีเขียว
อืม
การอะไรต่างๆพร้อมกับน้ำ ที่มีจำกัดเนี่ยเราจะรีไซเคิลกลับไปให้กับโรงงานเพื่อให้มันมีความมั่นคงในเรื่องแหล่งน้ำแล้วก็ไม่ไปแย่งชิงน้ำกับชุมชนเขาครับ
ครับ ครับ
ที่นี่มีการใช้น้ำรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ25ล้านลูกบาศก์นะครับ
ครับ ฮะ อืมครับ
แล้วก็เราก็ ใน25ล้านลูกบาศก์เนี่ยเรามีรีไซเคิลเข้าไปในระบบเนี่ยประมาณ10ล้าน
อ่า
เราให้ความสำคัญในการบริหารจัดการน้ำเนี่ย เป็นลำดับต้นๆลำดับแรกของการบริหารจัดการความเสี่ยงเลย
อืม
เพราะเราถือว่า ความเสี่ยงเรื่องภัยแล้งหรือวิกฤตน้ำเนี่ย
ครับ
มันมีผลกระทบรุนแรงมากกับผู้ลงทุน
ครับ
นะครับ เพราะว่าเช่นเดียวกับผู้ลงทุนนะครับผู้ลงทุนเขามีความกังวลสูงสุดเลยเรื่องน้ำโดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออก
อืม ครับ อ๋อ
นะพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นพื้นที่ที่มี ข้อจำกัดในเรื่องของภูมิประเทศ
อืม
แล้วก็มีการใช้น้ำสูงมากในภาคอุตสาหกรรมเพราะ
อืม
รัฐบาลเนี่ย โปรโมทหรือว่าสนับสนุนหรือว่ามีโครงการอย่างเช่นโครงการ EEC
ครับ
นะฮะขึ้นในภาคตะวันออกซึ่งมีความต้องการน้ำที่สูงแล้วก็เช่นเดียวกับลูกค้านะผู้ลงทุนเนี่ยเขามีความกังวลสูงมากเกี่ยวกับเรื่องวิกฤตภัยแล้ง ในพื้นที่
อืม ครับ
นะซึ่งเรามีประสบภาวะภัยแล้งมาอย่างต่อเนื่อง แล้วสิ่งหนึ่งที่มันกังวลมากสุดเพราะว่าอย่างปัจจัยอื่นนะฮะ เรามีเรื่องของ ไฟฟ้า
อืม
เรื่องของแรงงานเรื่องของการเรื่องอื่นๆยังพอแก้ไขได้อย่างเช่นไฟฟ้า
ครับ
เรามีโรงไฟฟ้าที่มีพลังงานน้ำมีพลังงานจากแก๊สโรงไฟฟ้าที่สร้างขึ้นใหม่โรงไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เยอะแยะสร้างขึ้นมาทดแทน
อืม
แต่ถ้าน้ำเนี่ยผลกระทบมันเนี่ยมันต้องรอฝนซึ่งเป็นรอบปี
ครับ
ถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่ละวันเนี่ยมันต้องคูณไปเป็นปี
อืม
เพราะฉะนั้นลูกค้าจะกังวลมากที่สุดก็คือเรื่องของน้ำนะฮะ
ครับ
นั้นเราเลยวางตรงนี้เป็นกลยุทธ์ลำดับแรกในการบริหารความเสี่ยงให้กับลูกค้ามันต้องมีความเชื่อมั่น
อืม
ลูกค้าต้องเชื่อมั่นว่าเราบริหารจัดการได้ ความเชื่อมั่นกับความมั่นใจของผู้ลงทุนหรือลูกค้าเนี่ยนะเขาไม่ได้เชื่อเพราะว่าเราอธิบายนะเขาต้องการเห็นวิธีการจัดการ
ครับ อืม ครับ
นะเรามีการจัดการในเชิงป้องกัน เราไม่ได้มีการจัดการในรูปแบบที่ว่าเจอปัญหาแล้วมาแก้ไข
ครับ
นะการที่เราทำอยู่ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ที่เรานั่งเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของการจัดการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นรูปธรรมในเชิงป้องกันท่านจะเห็นว่าโดยรอบที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นสถานีรวมของการรวบรวมน้ำเสีย แล้วเอาน้ำเสียเนี่ยมาบำบัด ให้มันเป็นน้ำที่ได้คุณภาพเหมือนกับน้ำในคลองธรรมชาติ
ครับ
จากน้ำที่ได้คุณภาพเหมือนคลองธรรมชาติเนี่ยเราไม่ได้ทิ้งครับ ตรงนี้ท่านจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยเป็นสถานีที่เปลี่ยนน้ำเสียที่ได้มีคุณภาพแล้วหลังจากการบำบัดเหมือนกับน้ำในคลองเนี่ยกลับมาเป็นน้ำจืดน้ำบริสุทธิ์ ที่เป็นน้ำที่มีคุณภาพดีเท่ากับหรือดีกว่าน้ำประปาด้วย
อืม
นะฮะเดี๋ยวในรายละเอียดท่านก็จะเห็นนะถ้าท่านขึ้นไปชมท่านจะเห็นว่าน้ำที่ผ่านกระบวนการเนี่ยมันเป็นน้ำที่ใสน้ำที่บริสุทธิ์
ครับ
นะแล้วก็กลับมาใช้ซึ่งลักษณะนี้ทำให้เราเนี่ยลดการใช้น้ำจากแหล่งน้ำที่เราบอกว่ามีจำกัดเนี่ย 40% เลย
อืม
นะครับและอีกอย่างหนึ่ง มันก็ตอบโจทย์ที่ว่ายามที่เกิดวิกฤตภัยแล้งเนี่ยนะ เราไม่ได้ไปแย่งน้ำกับที่มีจำกัดกับชุมชน นะทำให้ชุมชนเกิดความมั่นใจในการพัฒนาตรงนี้ว่านอกจากเราทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น นะเขามีรายได้จากการขายแรงงานการขายสินค้าบริการให้กับผู้ประกอบการในนิคมแล้วมันก็ยังช่วยให้การใช้น้ำที่มีจำกัดเนี่ยมีประสิทธิภาพนะและเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับสังคมเขาด้วย นะว่าเราบริหารจัดการยังไง ครับอันนี้ก็คือผลที่ได้ในภาพรวมว่าสถานีนี้เป็นสถานีเป็นต้นแบบของการบริหารจัดการน้ำสำหรับอุตสาหกรรม นะแล้วเราก็เป็นต้นแบบจริงๆก็คือในการศึกษาและวิจัยเพื่อหาต้นแบบในการบริหารจัดการน้ำของอุตสาหกรรมในภาคตะวันออกเนี่ยเราก็ได้ถูกคัดเลือกเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการน้ำของนิคมอุตสาหกรรม คือเวลาเราสร้างนิคมอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีการวางท่อ
อืม
แล้วก็ ให้โรงงานทุกโรงเนี่ย
ครับ
ออกแบบโรงงานโดยแยกเลยว่าน้ำที่เป็นฝนตกมาจากหลังคาอะไรเนี่ยก็ลงรางระบายน้ำฝนแต่น้ำที่อยู่ในโรงงานไม่ว่าจะเป็นการใช้การผลิต
อ่า ครับ
นะการใช้ในออฟฟิศสำนักงานการใช้ในการล้างรถหรือทำความสะอาดทุกอย่างนี่นะจะถูกรวบรวมลงไปในท่อเป็นระบบปิดนะ
ครับ
แล้วท่อเนี่ย จะมีการลำเลียงน้ำจากทุกโรงงานเนี่ยไปสู่โรงบำบัดน้ำเสียที่เป็นส่วนกลางแบบนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ย
อืม ครับ
ซึ่งแต่ละจุดก็จะมีการ maintain หรือว่าดูแลระบบท่อโดยมี manhole ซึ่ง manhole ก็จะทำให้มันสูงจากผิวดินประมาณสัก30 เซนแล้วก็มีฝาปิดมีซีล
ครับ
ไม่ให้น้ำนอกเข้าไปปน
อืม
ครับอันนี้คือเป็นระบบปิด
ฮะ
ซึ่งก็จะมีการควบคุมคุณภาพ 100% อันนี้คือเป็นการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
และเวลาเข้ามาในระบบการบำบัดน้ำเสียตรงนี้เนี่ยนะมันก็จะเป็นการต่อเนื่องนะน้ำเสียที่บำบัดแล้วก็จะถูกมาเก็บในอ่างซึ่งท่านก็จะเห็นว่าเรามีอ่างเก็บน้ำเสียที่บำบัดแล้วได้คุณภาพเหมือนกับน้ำในคลอง เป็นบ่อๆแล้วก็มีสถานีสูบนะสถานีสูบนี้ก็จะสูบไปใช้กับโรงไฟฟ้า
ครับ
สูบไปใช้กับพื้นที่สีเขียวท่านก็จะเห็นว่าเวลามีแสงอาทิตย์ขึ้นมาปั๊มที่จะ รดน้ำต้นไม้ก็จะทำงานเราก็ใช้พลังงานสะอาดกันนะรดน้ำต้นไม้เราไม่เอาน้ำที่น้ำจืดผิวดิน ที่มีจำกัดในพื้นที่ชาวบ้านใช้อุปโภคบริโภคใช้ในการ เป็นการพาณิชย์ต่างๆเนี่ยนะเราไม่ไปแย่งชิงกับเขาในยามวิกฤต เราเพิ่มน้ำจืดที่ใช้ในกิจกรรมของอุตสาหกรรมเนี่ย 40% จากการรีไซเคิลน้ำในระบบที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังผมนะครับ
ครับ
จริงๆมันเป็นสิ่งที่เราทำด้วยคำว่า เราไม่ต้องการให้มันกระทบเลยกับสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ
สิ่งที่เราทำทั้งหมดนะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ว่าหนึ่ง คุณภาพน้ำเสียที่ออกมาต้องได้มาตรฐาน
ครับ
แล้วก็ต้องได้ดีมากกว่ามาตรฐานเพราะว่าข้อจำกัดของตัว membrane ที่จะผลิตน้ำจืดออกมาเนี่ยนะมันต้องการน้ำที่ปั๊มเข้าไปสู่ระบบ membrane เนี่ยนะที่ดีกว่าน้ำเสียที่กฎหมายกำหนด เพราะว่ากฎหมายเนี่ยกำหนดเพื่อให้ทิ้งน้ำลงคลอง แต่ถ้าเอาน้ำที่ได้คุณภาพอย่างนั้นเข้า membrane เนี่ย
ครับ
membrane ที่ทางเราออกแบบไว้ให้มันมีอายุการใช้งานโดยปกติ 5 ปีเนี่ยมันจะเหลือประมาณปีเดียว เท่ากับว่าต้นทุนของ membrane เนี่ยมันมหาศาล เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้อง ทำการบำบัดน้ำเสียให้ได้มีคุณภาพเนี่ยมากกว่าที่รัฐบาลกำหนด
ครับ
นะนี่ก็คือเป็นหลักประกันเลยว่าน้ำเสียที่ออกมาเนี่ยนะคุณภาพเนี่ยดีแน่นอน เพราะว่า ผู้ที่มารับจ้างทำการบำบัดน้ำเสียกับเอาน้ำเข้าสู่ membrane มันเป็นบริษัทเดียวกัน ยังไงเขาก็ไม่ทำลายการลงทุนของเขานะครับ
เกร็ดความรู้ EEC เมืองอัจฉริยะ Smart City คือเมืองที่ใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศทั้งไอทีและนวัตกรรม เข้ามาบริหารจัดการเมืองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาเมือง มีเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน โดยยังมีแนวคิดความเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับการเดินทาง เน้นการใช้ระบบสาธารณะและลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ มีการใช้ประโยชน์พื้นที่อย่างคุ้มค่า ด้วยการออกแบบพัฒนากายภาพสิ่งแวดล้อมเมือง พื้นที่สาธารณะและพื้นที่สีเขียว เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืนแห่งอนาคต
เอิงเอยละชะเอิงเอยปู่ย่าตายายหนุ่มสาวและทุกท่าน มาสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิดเอ่ย
เรามาเตรียมความพร้อม เพื่อความปลอดภัยของทุกคนกันนะฮะ ไปไปไป
มาเรามารู้จักวิธีสกัดและโควิด -19 มาเรามาเข้าใจวิธีป้องกันและโควิด
ดีอะ ดีนะ
-19 เราเอ้ยอย่ามายืนงงมามันล้างมือกันตลอดเวลา
โอเค
เราเอ้ยจะออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสกันจะออกกันมา
อาจา รย์ โจโจโจ
โอฮะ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 โอล้างมือกันด้วยนะ
จ้า
โอฮะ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 โอ
ใส่แมสกันนะจ๊ะ
เปลี่ยนแมสเปียกชื้นเปรอะเปื้อนในทันทีเกี่ยวก้อยออกให้ดีและที่ไงถูกที่นะห่างกัน2 เมตรและคุยกันกำลังดีถึงตัวจะห่างไกลแต่ใจเราสั่งมาป้องกันตัวไว้ก็คงดีกว่าปู่ย่าพ่อแม่พี่น้องรวมทั้งตายายจะขอบอกพอเราทำกันอย่างนี้ทำกันจริงๆไม่ได้หรอกถ้าทำกันได้แบบนี้โควิด-19 ก็กระจอกขอความร่วมมือช่วยกันจากนี้สุดท้ายและปลอดภัยตลอด
เรามารู้จักวิธีสกัดละโควิด -19 มาเรามาเข้าใจวิธีป้องกันละโควิด -19
ดีอะ ดีนะ
เราเอ้ยอย่ามายืนงงมาล้างมือกันตลอดเวลา
จ้า
เราเอ้ยจะออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสกันจะออกกันมา เออเงเงละจ้าเออเงย มาร่วมกันล้างมือพร้อมใส่แมสห่างกันอย่าได้แอบ2 เมตรนะป้องกันโควิดเต็มอัตราฆ่าเชื้อบางเวลาด้วยแอลกอฮอล์เอชาเอชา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 หน่อยแม่ โอฮะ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 โอล้างมือกันด้วยนะ
จ้า
โอฮะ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 โอใส่แมสกันนะจ๊ะ
โอเค
โอฮะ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 โอล้างมือกันด้วยนะ
จ้า
โอฮะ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 โอใส่แมสกันนะจ๊ะ
โอเค โรคโควิดนะพี่น้องไม่ใช่โรคปวดท้องนะจ๊ะอะฮิอะฮิ
โควิด -19 น่ากลัว ทำให้หลายคนสงสัยว่าตัวเองติด หรือยัง คุณจะปลอดภัยถ้าคุณปฏิบัติตัวตามนี้ ไปไหนมาไหนต้องใส่หน้ากากทุกครั้ง และกินร้อนช้อนเราล้างมือ แต่ถ้ามีอาการแบบนี้ มีไข้ไอมีน้ำมูกเจ็บคอ แต่ไม่มีโรคประจำตัว ควรสอบถามก่อนไปโรงพยาบาลเพื่อให้คุณหมอทำงานได้น้อยลง หรือพักผ่อนกักตัวอยู่บ้านอย่างน้อย 14 วัน และไม่ต้องกังวลถ้าคุณไม่ได้ออกไปพื้นที่ที่เสี่ยงภัย ขอร้องช่วยกันหยุดโควิดง่ายนิดเดียว ให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรีมีขนาดพื้นที่กว่า 20,000 ไร่ ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี การดำเนินงานที่ผ่านมาเน้นพัฒนาพื้นที่ภายในนิคมควบคู่ไปกับท้องถิ่นโดยรอบภายใต้แนวคิดออวินอุตสาหกรรมเติบโตควบคู่กับท้องถิ่นที่ต้องได้รับประโยชน์ไปด้วยกัน
ก็คือนี่ก็คือเป็นยุทธศาสตร์หรือว่าเป็นแนวคิดของทาง
ครับ
CEO นะฮะคุณวิกรม
อ่า
ซึ่งคุณวิกรมเนี่ยเขามองว่า เราทำธุรกิจเนี่ยเราย่องอยู่บนแก่นของปรัชญาคำว่า all win
ครับ
เราไม่สามารถที่จะดำเนินธุรกิจให้ธุรกิจเนี่ย มันเติบโตไปได้โดยที่มีส่วนใดส่วนหนึ่งได้รับผลกระทบ เราจำเป็นจะต้องให้ ผู้ได้เสียหรือทุกภาคส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงงาน ไม่ว่าจะเป็น ชุมชนเนี่ยนะเขาได้รับผลในรูปบวกเหมือนกันหมด นั่นคือปรัชญาคำว่า all win ว่าการทำประกอบกิจกรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ
ครับ
ก็คือการทำธุรกิจนะสังคม สิ่งแวดล้อม จะต้องถูกดูแลให้มันได้รับสิ่งที่ดีขึ้นในทุกภาคส่วน นะนี่คือปรัชญาของคำว่า all win ซึ่ง เป็นแกนของ กลยุทธ์หรือว่าแกนของการทำธุรกิจ ซึ่งทาง CEO หรือคุณวิกรมเขาเน้นย้ำมากนะว่าเราต้องดำเนินธุรกิจบนหลักการของคำว่า all win นะครับความสำเร็จในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยนะจริงๆเรามีคำว่า key success factor เนี่ยนะ
ครับ
หลักสำคัญที่สุดก็คือคนครับ
อืม
คนต้องเข้าใจในเรื่อง ข้อจำกัดว่าน้ำที่เราเห็นอยู่ในโลกนี้เนี่ยไอ้มากมายมหาศาลเนี่ยมันมีแค่ 1%ที่เป็นน้ำบริสุทธิ์นะจริงๆมันเป็นน้ำทะเลสัก 70%เป็นน้ำจืด 30% แต่
ครับ
30% ในน้ำจืดเนี่ยนะ 70% เป็นน้ำแข็งที่อยู่บนขั้วโลก
อ่า
และเป็นน้ำที่บริสุทธิ์จริงๆที่คนเอามาใช้ได้นี่มีแค่ 1% เพราะฉะนั้นถ้าคนเข้าใจตรงนี้แล้วเขาก็จะเริ่มเห็นความสำคัญของน้ำแล้วเห็นความสำคัญแล้วการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
เรามีต้นแบบให้ดูว่าเราใช้น้ำอย่างไรให้มันมีประสิทธิภาพลดการสูญเสียน้ำใน1คิวในนิคมเนี่ยเราเอามาใช้ได้เท่ากับ 1.5 คิวด้วยระบบ Reduce Reuse และ Recycle เพราะฉะนั้นเนี่ยนะความสำคัญของความสำเร็จก็คือ ทุกคนต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจว่าเราต้องใช้น้ำแล้วพัฒนาแหล่งน้ำแล้วอนุรักษ์แหล่งน้ำ การทิ้งน้ำเสียการ ทำลายแหล่งน้ำก็เป็นตัวหนึ่งที่จะสร้างปัญหาในการ ผลกระทบจากการขาดแคลนน้ำนะเพราะฉะนั้นความสำคัญอยู่ที่คนและหลังจากนั้นเราก็มีสิ่งที่เพิ่มเติมมาคือเทคโนโลยีในการจัดการกับเทคโนโลยีในการ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงคุณภาพน้ำให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดต้นทุนต่ำสุด อันนี้คือความสำเร็จของมันอยู่ที่คนนะฮะความเข้าใจข้อตกลงแล้วก็เทคโนโลยีสุดท้ายแล้วมันก็อาจจะมีบางส่วนที่ไม่เข้าใจแล้วก็ต้อง หรือว่าตั้งใจฝ่าฝืนก็ต้องมีกฎหมายเข้าไปบังคับครับนั่นก็คือภาพรวมของความสำเร็จในการบริหารจัดการน้ำที่นำไปสู่การบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพและสร้างความยั่งยืนให้ทุกภาคส่วนนะครับการดูแลเรื่องน้ำเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าอย่างอุตสาหกรรมเนี่ยอุตสาหกรรมที่ต่างกันก็ใช้เทคโนโลยีที่ต่างกันนะพื้นที่ที่ต่างกันสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศบางพื้นที่อาจจะมีความต้องการน้ำน้อยมันก็ไม่ขาดแคลนแต่บางพื้นที่มีความต้องการสูงสภาพภูมิประเทศเนี่ยนะบ่อเก็บน้ำก็ขุดไม่ได้เป็นดินทรายชั้นดินตื้น หรือว่าสภาพของภูมิประเทศที่ การไหลหลากของน้ำเนี่ยนะไม่สามารถที่จะ ขุดบ่อกักเก็บได้หรือติดทะเลมีน้ำทะเลเนี่ยดันเข้ามาทำให้เก็บได้ไม่ได้มันก็มีวิธีการจัดการที่ต่างกันในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ต้นบอกว่าเราไม่สามารถที่จะเติบโต บนธุรกิจโดยที่ทำให้สังคมสิ่งแวดล้อมโดยรอบเนี่ยได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นน่ะเรามองว่าการพัฒนานิคมเนี่ย โดยที่ทาง CEO ก็พูดอยู่เสมอว่า นิคมเติบโตขึ้นมา มีประชากรเพิ่มจากการทำธุรกิจ มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เพิ่มมากขึ้นในพื้นที่แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ การขยะอะไรต่างๆเนี่ยเราเลยต้องนำ การจัดการหรือว่าเทคโนโลยีที่เรามีอยู่เนี่ยนะลงไปช่วยชุมชน เราก็พัฒนามาเป็นชุมชนต้นแบบในการบริหารจัดการน้ำและขยะซึ่งเราก็ไล่ทำไปเรื่อยๆนะฮะโดยรอบนิคมเพื่อให้เขามีคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมเหมือนกับที่เราพัฒนานิคมการพัฒนาเป็นสิ่งที่จำเป็นนะฮะเราประเทศเราต้องได้รับการพัฒนาไม่ว่า ทางด้านเศรษฐกิจสังคมหรือสิ่งแวดล้อมแต่การพัฒนาเนี่ยผมอยากให้คำนึงถึงประสิทธิภาพในการจัดการนะโดยเฉพาะอย่างเรื่องน้ำที่เราทำอยู่ตรงนี้ท่านจะเห็นว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันน้ำเป็นสิ่งจำเป็นในการพัฒนาเศรษฐกิจก็จริงนะแต่ว่าการจัดการก็มีความจำเป็นเราต้องคำนึงถึงเศรษฐกิจที่อยู่ได้สังคมที่มีคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมไม่ต้องไม่ได้รับผลกระทบ ตัวอย่างที่เราทำที่นี่เป็นรูปแบบการบริหารจัดการโดยสมบูรณ์ที่เราควบคุมน้ำเสียเราบำบัดน้ำเสียให้มีประสิทธิภาพเราเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำและลดการใช้น้ำการแย่งชิงน้ำในสภาพในธรรมชาติที่มีจำกัด โมเดลตรงนี้อยากให้เป็นโมเดลต้นแบบที่นำไปสู่ทุกๆนิคมไม่ว่าในประเทศนี้หรือต่างประเทศนะเพื่อให้การบริหารจัดการมีประสิทธิภาพให้ทุกภาคส่วนได้รับการพัฒนาที่เราเรียกว่าอวินพร้อมๆกันนะมีการพัฒนาการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพการดูแลและอนุรักษ์แหล่งน้ำการดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วการสร้างการเรียนรู้และการตระหนักในเรื่องความสำคัญและความจำเป็นในการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ทิ้งหรือไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมจากการประกอบกิจการนะถ้าทุกอย่างมีประสิทธิภาพมีคุณภาพมันก็จะเกิดการเติบโตในทุกภาคส่วนและมีความยั่งยืนอย่างแท้จริงครับ
นี่คืออีกตัวอย่างของการอยู่ร่วมกันระหว่างนิคมอุตสาหกรรมกับชุมชนภายในพื้นที่ EEC ที่สามารถเดินหน้าไปด้วยกัน เศรษฐกิจเติบโตพร้อมๆกับชุมชนที่ยั่งยืน กลับมาพบกับ EEC INSIGHT ได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ